ใช่ไหมพี่เกลลี่
ธันวาแฟมิลี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะน้องธันวามาแกะพัสดุอีกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพัสดุในกล่องนี้คืออะไร จะเรียกความไปก่อนนะเฮ้ย
เอ้ อ
เดี๋ยวให้น้องดูรูปข้างหลังก่อนว่ามันคืออะไร
งามิง
แมงแมงอะไรอ่ะอย่าเพิ่งเปิดนะพี่เกียวอย่าเพิ่งเปิด
แมงมุม
เอออย่าเพิ่งเปิดนะนนท์ธันวา
พูดแมงก่อน
ตอนนี้ยิ้มอยู่นะทุกคนเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเอาออกมาก่อนพี่เกียวอย่าพี่เกียวอย่าเพิ่งเปิดนะเข้าใจไหมคะ
แมง น่ากลัวไหมอ่ะ
พี่เกียวเพิ่งพลิกนะอย่าเพิ่งพลิกนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะใจเย็นๆ
ของจริงหรือเปล่าคุณแม่
มาอันนี้อ่ะของอ่ะเดี๋ยวดูหน้าน้องธันวาก่อนนะอันนี้คือหน้าที่ยังไม่เห็นแมงมุมนะ หนึ่ง พี่เกียวออกไปพี่เกียวไป เฮ้ยเขาปิดมาอยู่ เขาปิดอีกอันนึง
อะไร ปิดทำไมอ่ะ
เออกันสะดุ้งมั้งอ่าเดี๋ยวเราเปิดอีกรอบนึง เร็ว กลัวอะไร กลัว อ่ะธันวามาธันวาเร็วอันนี้คือหน้าธันวานะที่ยังไม่เห็นแมงมุมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนน้องเห็นแมงมุมแล้วจะเป็นยังไงนะคะ พี่เกียวมาช่วยกันแกะเร็ว
คุณแม่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้พอแล้วพอแล้ว นี่นะคะธันวาพร้อมไหมยังพร้อมยังคุณแม่จะเปิดแล้วนะหนึ่งเอาไปไหนอะ หนึ่งสองสามอันนี้ ทำมาดูเร็วทำมาดูเร็วตัวอะไรตัวอะไร
อาเม ง
ตัวอะไร
เย้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวไหมกลัวไหม
เออแมง
เออแม งนะนี่นะคะทุกคนนี่คือแมงมุมบังคับนะคะแมงมุมนะเดี๋ยวเราจะออกมาให้คุณพ่อออกมา
มันมากลัวไหม กลัวไหม
กลัวเหรอเดี๋ยวได้คุณพ่อออกมาให้นะ
เย้ย
มันมี
ถ้าวันหนึ่งมันดิ้นเองแล้วไม่มีใครบังคับ
ไม่ใช่
แมงพูดกับแมง
นี่ น่ากลัวมากตัวใหญ่มากเลยนะคะเราไม่คิดว่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
แมง แมงมุม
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 กลัวไหมเดี๋ยวลองดูออกจากกล่องนะธันวาจะทำหน้ายังไงตอนนี้ไม่เข้าชัดใช่ไหมน้องทัน
ทำไมอยากได้เหรอ
มันเป็นท่านิ่งใช่ไหม
ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยยิ้มยิ้ม
ยิ้มหวานกัน
<laughs>
ไหนไหนมา
มันจะมีขนขนด้วยมันจะมีขนขนด้วยแมงมุมใช่
มา
แต่มันก็ไม่ใช่น่ากลัวเลยนะ
นี่ขามันดุกดิกดุกดิก ขามันดุกดิกด้วยนะทุกคน ว้าว
เย้
ธันวา แมงมาแล้ว
ไม่กลัว
<laughs> ยิ้ม เอาพ่อแบงค์แกะออกมาให้คุณพ่อแกะออกมาข้างหลังค่ะ
ไม่ ติดเหรอ
นี่ นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้ไปซื้อถ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาเปิดนะคะแมงมุมก็จะเป็นตาสีน้ำเงินน้องธันวากลัวใช่ไหมพี่เกลลี่ <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวคุณแม่จะปิดแล้วนะคะโอ้โห นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาบังคับให้ดูกันนะคะว่ามันเดินยังไงนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่าแมงมุมไปตรงนู้น นี่ เลย นี่
ไปเก่งกองยังไม่ไป
อืมธันวาธันวากลัวแมงมุมเหรอ กลัวไหม กลัวเหรอลูกเงตอนแกะไม่เห็นกลัวเลย ตอนพอ พอเขาเดินได้นี่กลัวเลยนะ เออ สรุปว่าน้องธันวากลัวเจ้าแมงมุมนี้นะคะทุกคน นี่ ธันวากลัวนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย โอ้โห โอ้โห ไปเองได้ด้วย ย่ะ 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 ย่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้น้องธันวาด้วยนะคะ